ชาวราศีพฤษภคะต้องบอกว่า คลิปนี้ของชาวราศีพฤษภนะคะ คลิปตอนต้นนะคะที่สับไพ่สองสำรับนี้นะคะ แล้วก็ ไม่มีนะคะทุกคนไม่มีแปลกมากๆเลยนะคะ คลิปจะไปตัดตรงที่เป็นไพ่นะคะสำหรับที่ 3 ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้น ตอนนี้คือต้องมา เรียงไพ่แล้วก็มาอธิบายให้กับชาวราศีพฤษภ ใหม่นะคะ เพราะว่าคลิปไม่ได้อัดไม่ได้มีในช็อตนั้นเลยนะคะ ซึ่งก็แปลกมากของชาวราศีพฤษภแล้วก็มหัศจรรย์มากๆเลยนะคะ คือ นะคะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ เพราะว่า trust all will be will พลังงานของดินใบแรกเลยคือลมนะคะ fire balance หาความสมดุลของตัวเองนะคะ อะไรที่เรารู้สึกว่ามันขรุขระมันไม่เจริญหูเจริญตาก็ถึงเวลาที่เราจะทำให้เกิดความชุ่มชื้นมีความสุขนะคะ เหมือนพลังงานของดินที่เขียวชอุ่มขณะนี้เหมือนกับว่าทำให้พลังงานภายในเรามีความสุขแล้วก็สดชื่น Keep your heart open นะคะ พลังงานของลมแล้วก็ลมอีกครั้ง trust the universe นี่แหละค่ะ universe กำลังบอกให้คุณรู้ว่าคลิปนี้นะที่อัดไปแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นตอนต้นนั้น อาจจะเป็นสัญญาณของ universe ที่กำลังบอกให้คุณได้รู้ว่า trust ใน intuition trust ใน process นะคะ แล้วก็ trust the universe นะคะที่กำลังบอก divine timing กำลังบอกถึงเป้าหมายความสำเร็จนะคะที่กำลังจะเกิดขึ้นการเงินนะคะ แล้วก็ The Sun ชีวิตใหม่ความสุขความสำเร็จเปิดหัวใจของตัวเองให้ได้พบเจอกับโอกาสนะคะในการเงินชีวิตใหม่ในความรักด้วยเช่นกันนี่คือ proposal aromatic business นะคะคุณกำลังได้พบเจอคู่ชีวิตหุ้นส่วนชีวิตหรือว่ากำลังที่จะได้แต่งงานนะคะและนี่คือ new beginnings นะคะ การเริ่มต้นครั้งใหญ่ความท้าทายเกิดขึ้นกับคุณแล้วชาวราศีพฤษภและเชื่อว่าเป็นความท้าทายที่ทำให้คุณรู้สึกว่าโชคดีมากๆเลย ราศีพฤษภอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภ ใบแรกเลย The Empress คุณพร้อมแล้วค่ะ คุณพร้อมที่จะเห็นอะไรบางอย่างในชีวิตของตัวเองที่ตื่นเต้นแล้วก็ประทับใจนะคะ สัญญาณของความอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จความสุขนะคะ คุณน่ารักคุณงดงาม เพราะฉะนั้นนี่คือสัญญาณของการเงินชีวิตใหม่นะคะ การแต่งงานแล้วก็ความท้าทายใหม่ๆอาจจะเป็นการมีลูกนะคะ หรือว่าการได้ทำการเติบโตในทางธุรกิจนะคะ หรือว่าได้หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง The Devil นะคะ ถ้ารู้สึกว่ากำลังแบบติดกับอะไรลบๆ หรือว่าหมกมุ่นกับอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวเอง ถึงเวลาแล้วที่คุณจะออกมาจากสิ่งสิ่งนั้น ถึงเวลาแล้วที่คุณจะ release สิ่งสิ่งนั้นออกไปนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะนะคะ เพราะว่าการหาสมดุลเกิดขึ้นตั้งแต่ใบแรกเลยนะคะ และนี่คือราชาดาบนะคะ คุณมีวิสัยทัศน์นะ คุณมีเหตุผล คุณมีเป้าหมาย แล้วก็เป้าหมายความชัดเจนสู่ความสำเร็จจะนำพาให้คุณได้เติบโตในเรื่องของการเงิน แล้วก็ความรักอย่างแน่นอนเลยนะคะ สัญญาณของการเดินทางมาของ The Chariot แล้วก็1ถ้วย คุณมีเกณฑ์ที่ได้เดินทาง เดินทางไกล เดินทางต่างประเทศ หรือว่าได้รับข่าวดีจากแดนไกลทางไกล หรือว่าคนรักความรักกำลังเดินทางมาหานะคะ หรือว่ากำลังที่จะได้แต่งงานเซอร์ไพรส์แต่งงานเซอร์ไพรส์มั่นหมาย หรือว่าพบเจอพบรักอย่างมีความสุข นี่คือสัญญาณของโชคดีและ powerful ของความสำเร็จในชีวิตของคุณที่จะพัฒนาในระดับเลเวลต่อไปด้วยของชาวราศีพฤษภนะคะ สวยงามมากๆเลย เหมือน ว้าว Strength ทุกคน เหมือนเป้าหมายที่คุณรอค่ะ ใกล้เข้ามา ใกล้มากๆเลย เพราะว่าเหมือนกับว่าสัญชาตญาณของ Divine Feminine นะคะ รับรู้ถึงพลังงานของสิ่งที่เป็นคุณค่า และก็ความสำเร็จในทุกๆด้านที่กำลังจะมาหาคุณนะคะ เพราะว่า Strength เกิดขึ้น คุณดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาด้วยสัญชาตญาณของตัวเอง คุณกำลังรับรู้พลังงานของ ทุกคนกล้องหน้าไม่แน่ใจว่าโฟกัสหรือเปล่านะคะ คุณกำลังรับรู้พลังงานของความสุขแล้วก็ความอบอุ่นที่กำลังจะมานะคะ ไม่ว่าคุณกำลังเผชิญกับเรื่องราวของอะไรอยู่ตอนนี้ บอกเลยเลยค่ะว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกคนในเร็วๆนี้คือความสุขของชีวิต คือความสำเร็จของชีวิต คือการเฉลิมฉลองของชีวิตนะคะ เป็นพลังงานของ positive ทั้งนั้นเลยค่ะ ชาวราศีพฤษภเหมือนคุณกำลังอยู่ในห้วงช่วงเวลาที่โชคดีมากๆนะคะ นั่นหมายถึงว่าคุณจะได้พบเจอหรือคุณกำลังได้เห็นได้สัมผัสกับความสำเร็จหรือความรักอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณฟรีตัวเองนะคะ มันเหมือนกับว่า Divine Feminine หรือว่า Divine ตัวตนที่สูงกว่าของคุณกำลัง connect เชื่อมโยงกับคำว่า flow free มีความสุข โรแมนติก รู้สึกอบอุ่น ห้อมล้อมไปด้วยพลังงานอบอุ่นความสุขที่คุณรับรู้ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่คุณรอ และสิ่งที่คุณรู้สึกว่าไม่คาดหวังกำลังเดินทางมาหาคุณนะคะ The Star แล้วก็ Queen King of Cups ขึ้นคู่กับ Queen of Cups นั่นหมายถึงคนรักของคุณกำลังเดินทางมาหาคุณ คนรักของคุณรักคุณ คนรักของคุณกำลัง support คุณนะคะ สวยงามมากๆนะคะ เหมือนกับว่า มันเหมือนกับว่าตอนนี้เหมือนคุณได้รับสิ่งนั้นแล้วนะคะ คุณได้รับสิ่งนั้นแล้ว คุณได้รับความรัก คุณได้รับความสำเร็จ คุณได้รับความสุข แล้วคุณกำลังที่จะได้เห็นความจริง เห็นความสำเร็จสิ่งนั้นให้เกิดขึ้นจริงๆนะคะ Three of Swords 3 ดาบ คุณกำลังออกไปจากห้วงช่วงเวลาความเจ็บปวดเสียใจในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณกำลังหลุดพ้นในสิ่งนั้นเพื่อพบเจอชีวิตที่ดีกว่า เพื่อรับพรจากสิ่งที่คุณคู่ควร คุณได้รับพร คุณได้รับความสุข คุณได้รับความอุดมสมบูรณ์ และนี่คือ The World นะคะ สิ่งที่คุณเจ็บปวดและเสียใจจะถูกเยียวยากับความรักครั้งใหม่ ความสุขครั้งใหม่ ความสำเร็จครั้งใหม่ของชีวิต คุณจะหลุดพ้นจากสถานการณ์ในที่คุณเจอ เพื่อก้าวเข้าสู่อิสรภาพของตัวเอง ก้าวเข้าสู่ความรักของตัวเอง ก้าวเข้าสู่การโยกย้ายสู่ทิศทางของชีวิตใหม่ที่ดีกว่า The World คือการโยกย้ายที่อยู่ถิ่นฐาน ที่อยู่ที่อาศัยงานเงินความรักคนรักสู่ทิศทางที่ดีกว่า คุณถูกฟื้นฟูและเยียวยาด้วยพลังงานที่คุณ เหมือนกับรู้สึกว่าคือตัวตนของคุณเป็นพลังงานที่พิเศษมากๆในตอนนี้เวลานี้เหมือนสิ่งที่คุณรอนั้นคู่ควรกับสิ่งที่ กว่าในอดีตที่คุณเคยเจอมาอย่างแน่นอนนะคะ ทุกคนชาวราศีพฤษภ Keep your life in balance เกิดขึ้นอีกครั้งนะคะ แล้วก็ The Sun Happiness and Well-being กำลังเกิดความสุข The Sun เกิดขึ้น2ครั้ง เกิดความสุขความอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณ จะมีข่าวดีพุ่งทะยานเข้ามาหาคุณนะคะ เพราะว่า The Chariot คือ powerful ของพลังแห่งรัก พลังแห่งความสำเร็จ ไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไร คุณจะลื่นไหลประสบความสำเร็จ และนี่คือการก้าวไปสู่สเต็ปใหม่ของชีวิต ที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จจากสิ่งเล็กๆ ที่คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขในชีวิตเบลระฆังนะคะ ชื่อเสียงเงินทองหน้าที่การงานความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภระฆังวิวาห์กำลังจะเกิดขึ้น you already คุณพร้อมแล้วจริงๆนะคะ Ask your angel คุณมีนางฟ้าที่ปกป้องดูแลคุณอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเชื่อในสัญชาตญาณของคุณ Recovery และ Big Happy Change กำลังจะเกิดขึ้น Recovery สิ่งใดที่คุณสูญเสียไปคุณจะได้กลับมา การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ความสุขครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นสวยงามมากๆ วันนี้สวัสดีค่ะ